นอนให้เขาดูระหว่างรอกินข้าวเลยก็ได้นะ ฟอรัสจะมา นอนนอนนอน
อ๋อหลับ หลับโชว์เหรอครับ
เขาเขาบอกว่าชาบูมาให้แล้วนะ ใช่ไหม
หลับน่ารักจังเลย
เอ็นดูคนนอนจังบรรยากาศมันน่านอนมากนะทุกคน
ใช่ครับฝนก็ตกแบบ
คือ อืม
ดีมากเลยบรรยากาศ
มันอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ถ้าวิฝนตกอยู่หิมะหรือเปล่า
เอ้าหมูหูแล้ว เพิ่งมีฝนนะ มีบอดี้การ์ด จ้องหน้าเขาเฉยๆจ้องดูคอมเมนต์เขาหน่อย
ยังหนักเลย ขนาดหลับยังสวย
ใครบอก
บล็อกเลยครับบล็อกเลย
บอก มาหรือยังพี่อยู่รถแก๊ปเรา
ยังนี่นี่รถแก๊ปเราอยู่นี่
ได้กินไหมน้ำวันนี้เนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอแฟดก็ว่างแล้วเนี่ย ต้มชาบูน่าจะอร่อยนะเนี่ย
อืม ชาบูกับพี่โย เมื่อคืนกินหมูกระทะ
ต้องบอกช่างยังไงถึงได้สีผมนี้ ก็เดินเข้าไปบอกช่างเอาสีผมที่หล่อที่สุดครับ เอฟ ซี จากสปป.ลาวสวัสดีครับ ขอนแก่นอากาศดีเท่าเชียงใหม่ไหมนะ อากาศก็เท่าเชียงใหม่ครับนี่เรากำลังคิดว่าเราอยู่ภูเขานั่นเนี่ยพี่โอก็นั่งกินกับโอวัลตินร้อนเมื่อกี้
อืม ใช่กินวันตินร้อน
อืม
น้ำโค้กเต็มวง
อยู่ไหน
น้ำโค้กให้ปลายหน่อย เลยค่ะ เต็มแขนเลย ค่ะน้ำโค้ก
มาอยู่มาอยู่มันใช้ไฟฟ้า เนี่ย ครับพี่สาว เดี๋ยวฟอรัสมาเข้ากล้องด้วยก่อน ฟอรัส
งอแงไหมเมื่อคืน
โอ้ยดื้อมาก
เนื้อมัน
ตกนู่นตกนี่อยู่ น้องฟอรัส อุ้ย วันนี้มี ส้ม คือเมื่อวานสมองเบลอร์แล้วก็เลย cancel แบมบีไปครึ่งหนึ่ง แบมบีกำลังมานะครับ รับร้านแรกกับร้านแบมบีแบมบีเสร็จแล้วก็ใครต่อพี่อิ๋ว
แล้วก็
เดี๋ยวมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาอยู่ข้างๆน้องฟอรัส
พี่แอม พี่แอมค่ะ น้องฟอรัสดื้อมากเลยเมื่อวานวิ่งบน
ถ้าตั้งแต่ได้น้องฟอรัสมาปุ๊บก็ไปเข้ากับทุกช่ออะน้องฟอรัส รักนะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้าคน
บรรยากาศกำลังดีนะ
กำลังดีได้เลยไม่น่าตื่นเลยวันนี้
ฝนตก ไม่ยังนอน ไปตื่นยังพี่
เดี๋ยว
ยังงงอยู่
หนาวไหมไม่หนาวครับ
หนาวพี่หนาวเปียกหมดแล้วเนี่ย
พี่อิ๋วพี่อิ๋วเป็นเอ่อขับรถตากฝนเล่น อยู่ดีๆก็อยากขับรถตากฝนเล่น ใครว่างๆก็ฝากซื้อชุดกันฝนให้พี่อิ๋วหน่อยนะครับ
โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันเข้า อย่าพูดเล่นอย่าพูดเร็ว
อืม ฟอรัสสวัสดีครับก่อน
ไม่ห่มผ้าให้น้องเลยเมื่อคืนเสียงเปลี่ยนนะเนี่ย อ่านหมด
ถ้าจะหมด
ของเล่นชิ้นใหม่ของเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาเนี่ย
ดื้อมาก
ไม่เห็นเขาเห็น
พี่อิ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิบชุดพอไหมอะไร สั่ง ก้อยมะนาวมากินแล้ว ฝากไปถึงคนที่อยู่ในสิงห์มิวสิกตอนนี้นะครับ ที่กำลังรับชมในไลฟ์ของเราอยู่ ไปต้มชาบูมากินหน่อยนะครับ <laughs> พี่อิ๋วน่ารัก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ปะโทษเป็นคนชมพี่อิ๋ว ใส่ใจได้แค่มอง Happy birthday to me เนี่ย
มาตรฐานอยู่แล้วครับ
คนมันหล่อจะเกิดกี่วันก็ได้ ชุดกันฝนพอไหม ขอกำลังใจหน่อยสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ อัศวินกับผู้พิทักษ์อัศวินนะ
ขอบคุณครับ
มีหอดแก้วองครักษ์พิทักษ์อัศวินเนาะ โอ้โห
อย่าหัวค่ะโอ้ ไอที่กันนารักแห้ง
ยามี่สวัสดีค่ะยามี่แม่ค้าตัวน้อยของพี่ปาย โอ้ร้านแบบบีบางก็ดีแล้ว คนอะไรจะร้องไห้ตลอดเวลาทำช่อ พิจารณานะครับแบมบิร้านแบมบิ ร้องไห้ตลอดเวลาทำช่อ
โอ้ผู้ใดมาว่าอย่างสวยกัน
น่ารักแพ็คคู่สวัสดีครับ
อันบล็อกได้บ่นั่น
ไอพอบอเลย
บ่แม่น นี่แม่บอกที่สิบอกคนนี้
โอ้สิวอกแล้วเด้ออยู่คนสวยผมวะ เราเห็นเด้อ โอ้ แฟดชอบกินน้ำไหมไปซื้อน้ำนะพี่พรไหม
ไปแต่ซื้อน้ำให้พี่ตาย
โอ้เป็นเป็นกลยุทธ์ที่เฉียบเฉียบขาดมาก
น้ำโค้ก
นั่นนั่นนั่น
ฉลาด
พี่อยู่ไหม
แรง
เอา
ของพี่เอา แดงแดงน้ำเปล่า
อันนี้
ล้างแก้วให้ด้วยนะ
โค้กเหรอคะ
โคก
ล้างแก้วเลยนะแฟด
โคกเลย
พี่อิวยังก่อน
แดงน้ำเปล่า
ยังน้ำเปล่า
เอาคู่บโสดอ่ะ โอ้โหสวยทั้งคู่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนนี้บล็อกเลย
บล็อกแล้วบล็อกบล็อกบล็อกเลย
ฝากสวัสดีคนข้างๆด้วยพี่อิ๋ว ใครใคร
ใครเอ่ยครับ
เกาหลีใต้หนาวมากของผมก็หนาวเหมือนกันตอนนี้ เหมือนบรรยากาศอยู่
พี่หนาวกว่าไปอีกนะพี่เปียง
อยู่ พี่อิ๋วไปขับรถตากฝนเล่น ไปหล่อมากอู้น่ารัก หล่อทั้งคู่
อืมเอาไปเลยสิบบาท
ยามี่นั่นน่ะ
นี่
ยามี่ แม่ค้าตัวน้อย
โอ้ขายของเก่งมากเลยยังมี่ฝากอุดหนุนน้องยามี่ด้วยนะครับน้องเลยขายอยู่ในไอจี
อืมขายอะไร
ขายเสื้อผ้าไงมาอูสอง
โอ้
สามพันหนึ่ง
เหรอ
เออสอง
ทำไมไม่เอายอดผาไปขายด้วย
เสื้อผ้า
หน่อย
เชือดไปเลยจะจะทีมเกมอย่างเดียวนะพี่ไปขอเงินหน่อย เห็นหน้าพี่ไปแล้ววิ่งมา แล้วก็พี่ไป
มาเลยคิดถึงมากแบบนี้เหรอ
คิดถึงมาก ขอหน่อยได้ไหม
ขออะไรเหรอ พี่เขียวน่ารัก
เจ๊พรไม่เปิด
โอ้เสียใจว่ะ
ไม่เป็นไรไป อยากกินน้ำโค้กใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อให้นะ
เสียใจ โอ้ร้านไหนเนี่ย
บิ๊กซี
ไม่มาจากร้านไหน
มาจากร้านแบมแบมคนโสดค่ะ เขาหูอยู่เขาว่าดูดหรอ
ยัง เอาแล้วยาย
พี่อิวยืมรถหน่อย
เอา
เอายืมรถเขาอีกว่ะเนี่ย
จะไปซื้อน้ำโค้กไข่ไหม
โอ้โห
โอ้ย พูดพูด
เดี๋ยวว่าสิอัดสามไปเถอะเว้ย
อุ้ยจะตรวจรถ
อิ๋วเฮียหน้าเอาเด้อ
ให้พี่อิวไปขับ
เสียสามไปแล้วนะ
อัดซี่อัดซี่
อาซีว่ะ สองคนก็กินขาแล้ว เมืองหุ่นเพิ่นหนึ่ง สอง เลยแฟดอีกคนหนึ่ง สามอัดสามแล้วพี่อิ๋ว สีผมเท่มาก ฝนตกไหมขอนแก่นฝนตกแล้วครับขอนแก่นขังก็เข้ามาก่อน อ้าวคนไม่ถูกเลือกเลยเนี่ย
ยังยังไม่ไป
จัดช่อยังไม่เสร็จแล้วเนี่ยทำไมมีดอกไม้มาด้วย โอ้จัดหน้างานหรือเปล่านั่นเนี่ย
อบมะเขือ